ถังปี๊บเหรอมันถังปี๊บเลย ถังปี๊บถังเหล็กปี๊บอะพี่รู้จักกันใช่ไหม ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งมันคือถังอะไร
แกะเปลือกกันแล้ว แล้วก็เสียบไม้ไผ่เอาทุกคน หาไม้ไผ่เสียบ แล้วปิ้ง
ทั้งเปลือกเลยทุกคน เอ้า คนแม่นางมาแล้วทุกคนแม่นางมาแล้ว ตกใจหมดเลย แม่นาง แม่นางสวัสดีครับ แม่นางรู้ดีมา แม่นาง มาถึงนานหรือยังครับ เพิ่งมา
หนาวนะครับ แม่นาง เราจะลองใส่ไหมครับ ไม่รู้ว่าสีเข้ากับแม่นางหรือเปล่านะนี่เป็นผ้าพันคอแม่นาง อันนี้ผ้าอย่างนี้นะครับนี่อันนี้พันคอนี้ อุ่นมันแบบช่วยลดอาการเดี๋ยวผมใส่ให้แม่นางนะ นี่
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผม ตอนนี้ทุกคนณเวลานี้ผมก็อยู่บริเวณทางเข้าละ ใกล้ถึงจุดที่ผมเคยไปหาแม่นาง ดวงฤดีทุกคนถ้าทุกคน ดูคลิปที่ผ่านมา ที่ผมไปหานางแล้วผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเอาตรงคือหลงไหลในตัวนาง ถามว่าได้แบบว่ามีใจ 100% ไหมก็ไม่ใช่ทุกคนไม่เชิงประมาณนั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ผมพยายามทำความรู้จักแกให้มากขึ้นอยากรู้ตัวตนแกว่าแกมีที่มาที่ไปไง สรุปแล้วแกเป็นคนนะทุกคนนะ แม่นางดวงฤดีเป็นคนทุกคน ผมก็ตกใจเพราะว่าบางคนเข้าใจผิดคิดว่าแม่นางคนนี้เป็นคนเดียวกับแม่นางที่อยู่ในหม้อ แต่ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนละคนกันนะ คือผมอะ มาเจอแม่นางดวงฤดี คนนี้ก่อนส่วนแม่นางที่ผมเจอในหม้อเป็นวิญญาณผีสาวที่โดนหมอผีจับ ขังในหม้อทรมานในหม้อซึ่ง อยากให้ แยกแยะก่อนว่า ผีเป็นคนที่อยู่ในหม้อส่วนแม่นางคนนี้ผมรู้ความจริงไม่นานนี้เองว่าแกเป็นคน แม่นางดวงฤดีเป็นคนส่วนแม่นางอยู่ในหม้อผมไม่ทราบชื่อนะ ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรเขาต้องการให้ผมช่วยเขาเพื่อแก้แค้นหมอผีที่ทำร้ายวิญญาณเขา ตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าผมหาตัวหมอผีไม่เจอ ถึงผมไปกับพรานห่านแต่ก็ยังไม่เจอตัวมันทุกคน ก็อย่างที่บอกครับต้องใช้เวลา วันนี้ทุกคนครับผม มาหาแม่นางดวงฤดี เจอของฝาก จากบ้านผมเองซื้อมาทุกคนนะน้ำขนมแล้วก็จะมีเป็นนี่ทุกคน วันนี้จะมาอยู่กับแม่นางดวงฤดีสักครึ่งวันนะ นี่ก็8 โมงกว่าเกือบ9 โมงละผมก็เพิ่งเดินมาถึงนี่ทุกคนนะ นี่ข้าวโพด ผมจะไปปิ้งข้าวโพดกินกับแม่นางนะแล้วก็จะดูว่าวันนี้แม่นางจะพาพ่อแม่ออกมาหรือเปล่าเพราะว่าวันก่อนครั้งก่อนนั้นอะ แม่นางพาผมไปบ้านทุกคน ไปนั่งบ้านแกเล็กๆในป่าเลยพี่ไม่ใหญ่มากนะอยู่กับพ่อกับแม่แก ซึ่งผมจะขอเอามือถือไปถ่ายได้ไหมเพราะไม่อยากให้ใครรู้สถานที่ที่แกอยู่ ซึ่งเป็นความลับ ที่แกให้ผมดูคนแรกทุกคนครับ ใครจะหาว่าผมเพ้อเจ้อหรือหาว่าผมบ้าก็ผมไม่ถือสาไม่โกรธเลยนะทุกคนนะแต่ผมทำด้วยความตั้งใจ คืออยากช่วยเหลือเขาอยากรู้จักเขามากขึ้นทุกคน แล้วก็ที่สำคัญผม ไม่คิดว่านางจะเป็นคนนะตอนแรกคิดว่าเป็นผีสางนางไม้เป็นพวกผีป่าหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ทุกคนสรุปแล้วนางเป็นคนถึงว่า ผิวพรรณแกรูปร่างแกผมจับสัมผัสไม่เหมือนผีนะเหมือนคนปกติทุกคนโอเคครับผมก็ฝากพี่ FC ที่ดูคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหาแม่นางดวงฤดีกันทุกคน let's go เนี่ยทุกคนก็จะเจอนะ เป็นน้ำส้มที่มีคนที่แบบเดินป่าหรือว่าในพรานต่างๆที่มา แถวนี้อาจจะวางไว้เพื่อขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาให้คุ้มครอง ระหว่างพักแรมหรือว่าเข้าป่าทุกคนนะ เนี่ยจะมีการขอขมาต่างๆการขออนุญาตที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะ เพราะในป่าแบบนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่า จะเจออะไรไม่สามารถรู้ได้เลยและที่สำคัญ ในป่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนนะอย่าไปท้าทายหรือว่าลบหลู่อย่าไปทำอะไรผิดๆทุกคน เดี๋ยว จะรอดูกันว่าวันนี้ผมมาเจอแม่นางอีกหรือเปล่าเพราะว่าแม่นางดวงฤดีก็ไม่ใช่ว่าจะเจอแกได้ง่ายๆเหมือนกันนะ อย่างที่บอกฮะที่พักแกก็ค่อนข้างจะเป็นความลับสุดๆนะทุกคนนะเป็นที่พักที่แบบเรียบง่ายพี่ อารมณ์เหมือน อะไรนะบ้านกลางป่า เป็นบ้านหลังเดียวในป่าไอ้พี่ เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งผมมีโอกาส ผมมาแอบ <laughs> ขอเก็บภาพ เล็กๆน้อยๆมาให้พี่ๆ FC ดูนะเก็บแค่ภาพนะไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ทุกคน แต่ขออนุญาตก่อนเพราะผมก็ไม่กล้าทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ ผมไม่อยากเสี่ยงโดน แบรนด์ <laughs> ให้เขาเกลียดผมหรือว่าโกรธผมนะ ตอนนี้ผมกำลัง เข้าหาเขาแบบ ได้ดีอยู่ทุกคน ซึ่ง แม่นางคนนี้ถือว่าจิตใจดีมากนะทุกคน พ่อแม่นางก็ค่อนข้างจะมีอายุละ น่าจะ60ได้ทุกคนนะถ้าดูจากผิวเผินๆแล้ว ประมาณ50-60ได้ คิดว่าอีกไม่ไกลละก็น่าถึงจุดที่แม่นางอยู่ ผมก็ตั้งใจนะซื้อของมาฝากนะ แล้วดูว่าถ้าวันนี้แกจะพาผมไปบ้านอีกหรือเปล่า ถ้าได้ไปผมขอเก็บภาพข้างในหน่อย เก็บแค่ภาพไม่ได้เก็บวิดีโอหรือว่าไม่ถ่ายเส้นทางที่เข้าไปบ้านแกนะ อันนี้ผมจะเอาไปนั่งทานกับแกกับพ่อแม่ของนางนะ มีข้าวโพดหวานทุกคน ปิ้งกินช่วงนี้น่าจะดีทุกคนผมลืมบอก ที่สำคัญ วันนี้ผมตั้งใจเอาเสื้อผ้ามาให้แม่นางทุกคนเป็นเสื้อที่ไม่ใช่กางเกงนะเป็นเสื้อกันหนาวแขนยาว ผมให้นางเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นใช่ไหม ผมเห็นแม่นางมีแค่ผ้าถุง กับผ้าคลุมตัว สองอย่าง ผมไม่อยากเอา เสื้อแต่ผมให้ดูอีกทีตอนที่ผมนั่งไปถึงนั้นนะทุกคนนะแล้วตอนนั่งพัก จะเอาเสื้อคลุมจะเอาเสื้อกันหนาว มาให้พี่ FC ดู เหมือนผมมาถึงหรือเปล่า โอเคทุกคน ไม่เจอใครทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้ว ถึงจุดที่ผมเจอแม่นางนะ ไม่รู้แม่นางดวงฤดีจะออกมาอีกหรือเปล่า พี่ครับอย่าเข้าใจผิดนะทุกคนนะ หญิงสาวในหม้อกับแม่นางดวงฤดีนี่คนละคนกันทุกคน คนละคนกันนะไม่ใช่คนเดียวกันพี่ หญิงสาวในหม้อเป็นวิญญาณผีสาวนะทุกคนส่วนแม่นางดวงฤดีก็เป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมเจอคนละที่แล้วก็คนละคนกันด้วย เนี่ยจุดที่ผมมานั่งผิงไฟกับแม่นางครั้งก่อน ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็ แม่นางจะนั่งนี้ประจำพี่นั่งถูตัวอาบน้ำตรงก้อนหินก้อนเนี้ยที่เป็นแบนที่สามารถนั่งได้ที่ประจำแม่นางอะครั้งก่อนแม่นางให้ผมไปทางนี้ตามไปพี่ ตามทางนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน ต่อเพราะว่าตอนที่เดินไปก็ จำทางไม่ได้ละ <laughs> โอเคทุกคน ไม่เป็นไรถึงตอนนี้ยังไม่เจอแม่นางผมจะนั่งรอไปก่อนนะ นั่งรอแล้วก็จะขอก่อไฟเพื่อเตรียมปิ้งข้าวโพดให้แม่นางกินถ้าแม่นางมานะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรทุกคนผมก็นั่งกินคนเดียวได้ถือว่ามาแคมปิ้งชิวๆในป่าแล้วกันนะ ไม่ถือว่าเสียหายอะไรเพราะว่าผมมาผมไม่หวังจะเจอตลอดเวลาหรือว่าจะเจอทุกครั้ง ผมมาแค่ได้มาได้เจอไม่เจอผมก็ไม่อะไรทั้งนั้น ถือว่าได้มา พูดคุยกับพี่ FC ให้พี่ FC ดูธรรมชาติแล้วก็ อยากให้พี่ FC ได้รู้จักแม่นางไปเหมือนกับผม ผมได้ยินเสียงนกร้องที่แบบรู้สึกว่ามันมีอะไร สื่อถึงอะไรผมสักอย่างนะทุกคนเสียงนกร้องนะทุกคน มาก่อไฟกันดีกว่าทุกคน นี่นะ ข้าวโพดฝักใหญ่มากบอกเลยทุกคน น่าทานมากนี่ขนาดผมยังไม่ได้แกะนะผมยังอยากจะกินแล้วเนี่ยทุกคน แต่ต้องปิ้งก่อนไม่ปิ้งก็ต้มแต่ผมไม่มีหม้อนะ ก็เลยต้องทำกันปิ้งง่ายสุด มาดูกันว่าตอนปิ้งเสร็จหรือว่าตอนที่ผมแกะออกมาดูจะดูน่ากินแค่ไหน ไปกันทุกคน มาก่อไฟกันดีกว่าทุกคน ถือว่าอากาศก็ดีพอสมควรทุกคนที่นี่บอกเลย พี่ผมบอกว่าจะเอา เสื้อให้พี่ดูใช่ไหมเสื้อที่ผม เตรียมมาให้แม่นาง ดวงฤดีคนนี้ มันดูกันว่าจะเป็นเสื้อแบบไหนนะก็คือเป็นเสื้อของผมนั่นแหละแต่ผม ไม่ได้ค่อยได้ใส่ เพราะว่าเสื้อที่บ้านมีเยอะพอสมควรก็เลยเอามาให้แม่นางหนึ่งตัวนะ จะลองดูก่อนว่าแม่นางจะชอบหรือเปล่า แม่นางอยากจะใส่หรือเปล่า เพราะว่าอาจจะคุ้นเคยแต่งตัวแบบ ปกติของพวกเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ผมมี ผ้าพันคอ นี่พี่ แนวต้นคริสต์มาสพี่นะนี่นะ ก็เพิ่งซักเสร็จ สีไม่เก่ามากทุกคนนี่ เป็นลายต้นคริสต์มาสนะใช้แขนยาวคล้ายๆผ้า แต่ว่าผ้าอะไรนะ ผ้าเนื้อนุ่มๆอ่ะผมเรียกชื่อไม่ถูก อันนี้ เป็นผ้าพันคอ คือจะบอกว่าผืนนี้ อยู่นานมากนะ หอมซักมาใหม่ๆเอามาให้แม่นางทุกคน ไม่รู้แม่นางจะรับหรือเปล่านะแต่ตั้งใจเอามาให้เขาเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะทุกคนนะในป่าก็อาจจะเย็นกว่าบ้านเรา ผมขอก่อไฟก่อนพี่เพราะว่าเตรียมไฟให้พร้อม ได้ปิ้งย่างได้สะดวก มีเปลมาเผื่อนะคือผมอยากนอนตรงต้นไม้ตรงไหนผมก็ผูกเปลนอนได้ เปลที่สำคัญมากเหมือนกัน อ๋อ ผมก็แปลกใจนะเวลาผมมาคนเดียวผมจะมักจะเจอแม่นาง แต่ว่าผมมากับเล็กหรือว่ามากับน้องผมอะ ผมจะไม่เจอแม่นางนะ เหมือนแม่นาง อยากให้ผมมาคนเดียวอย่างนี้หรอ แม่นางไม่อยากใครรู้ใช่ไหมว่าผมมาว่า แม่นางอยู่ที่นี่ ผมบอกเลยว่าแม่นางผิวพรรณดีมากเลยพี่ผิวใสผิวดูสะอาดสะอ้านไม่เหมือนคนป่านะ เหมือนคนเมืองมากๆอะผิวพรรณแม่นางอะ ผิวพรรณดีมากๆเลยบอกเลยพี่ ทีนี้พี่ FC บางคนหลายคนคอมเมนต์บอกว่า จะได้เมียเป็นผีหรือเปล่า ไม่ทุกคนนะนางไม่ใช่ผีนะ แต่บอกว่าเรื่องของโชคชะตาหรือว่า เรื่องเป็นของเวรกรรมต่างๆเรื่องของโชคชะตาต่างๆผมว่ามีจริงนะ ถ้าเป็นเนื้อคู่ต่างๆถือเป็นคนเป็นผีทุกคนสุดท้ายต้องพบเจอกัน แล้วก็ต้องมีวันจากกันทุกคน อากาศดีนะเย็นๆไม่เย็นมากเท่าไหร่ พอประมาณ เมื่อสักครู่ผมก็ทำการยกมือไหว้ขอขมาต่างๆในการก่อไฟในการมาพักที่นี่ผมก็ทำให้คนที่อยู่ที่นี่หรือว่าคนที่ดูแลรับรู้รับทราบมาว่าผมไม่ได้มา ทำแบบไม่ดีหรือว่าไม่ได้ทำร้ายใคร เอาตรงคือมาแบบเป็นมิตรอะทุกคน ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกคนอาจเป็นเรื่องของ อดีตชาติชาติก่อน ทำให้ผมกับเขาต้องกลับมาเจอกันหรือเปล่า ทุกอย่างเงียบมากพี่ไม่มีวี่แววนางจะออกมาเลยนะตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน จะได้เจอแม่นางหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ แม่นางก็อาจจะไม่มาก็ได้ทุกคน ผมอาจจะมานั่งรอเฉยๆแต่ไม่เจอก็ได้ทุกคน ก็ไม่เป็นไรถือว่าผมได้มา ที่นี่ แล้วมาดูที่เก่าที่ผมเคย นั่งคุยกับแม่นาง เนี่ยทุกคน น้ำใสมากพี่ที่นี่ เอ๊ะหรือว่าแม่นางเป็นคนเมืองบาดาลหรือเปล่า ก็น่าคิดนะทุกคน รอกันต่อไปทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็นั่งรอกันมาพักใหญ่ๆแล้ว ก็ยังไม่เจอวิแววของแม่นางดวงฤดีคนนั้นนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะได้เจอแม่นางหรือเปล่า เฮ้ยพี่ ผมอยู่ตั้งนานผมเพิ่งจะเห็นนะมีถังอะไรนะ เพิ่งจะหันหน้าเจอทุกคน ถังปี๊บเหรอมันถังปี๊บเลย ถังปี๊บถังเหล็กปี๊บอะพี่รู้จักกันใช่ไหม ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งมันคือถังอะไร งั้นเดี๋ยวเก็บไว้นะผมไม่อยากยุ่งนะทุกคน ผมไม่รู้เป็นของใครยังไงทุกคน ผมกะว่า รอ ไฟเป็นขี้เถ้าก่อนนะทุกคนแต่ว่าไม่แรงเกินไปอะ เปลวไฟไม่ค่อยมีอะผมจะเอาข้าวโพดมาปิ้งนะ เพราะว่านี่มันก็แรงอยู่ถ้าเอามาปิ้งก็คงจะไหม้หมดทุกคน เดี๋ยวจะเอาข้าวโพดไป แกะเปลือกก่อนดีกว่า เอาสัก2ฝักก่อนนะทุกคนจะกินไม่หมด เดี๋ยวถ้าเหลือให้แม่นางกลับไปเผื่อพ่อกับแม่ถ้าแม่นางออกมานะ เรา2ฝักก่อนคนละฝักกับแม่นางนะ เดี๋ยวไปล้างน้ำแกะล้างน้ำหมดทุกคนไป โอ้น่ากินทุกคน นี่นะ
จริงๆมันต้องปิ้งทั้งเปลือกหรือเปล่าทุกคน มันต้องปิ้งทั้งเปลือกใช่ไหมหรือว่าแกะเปลือก แกะเปลือกก็ได้ แล้วก็เสียบไม้ไผ่เอาทุกคน หาไม้ไผ่เสียบแล้วปิ้ง เฮ้ยหรือว่ามันต้องปิ้งทั้งเปลือกทุกคน ใช่ป่าวะผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ะ ปิ้งทั้งเปลือกก็ได้แต่ว่าปิ้ง ตอนไม่มีเปลือกก็ได้หรือเปล่า แต่จริงถ้าปิ้งทั้งเปลือกมันจะอันนี้กว่านะ มันจะหอมมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไหม้เหมือนตอนที่แกะเปลือก ผมว่าปิ้งทั้งเปลือกดีกว่านะ มาเสียบไม้เอา เสียบไม้ปุ๊บปิ้งเปลือกไปเลยจบง่ายกว่า ทุกคนเสียงเหมือนใครเรียกผม เสียงเหมือนแม่นางมาทุกคน เราเปลี่ยนใจดีกว่าปิ้งทั้งเปลือกดีกว่าผมว่าง่ายกว่า
ข้าวโพดน่ากินมาก ผมเปลี่ยนใจปิ้งทั้งเปลือกพี่ดีกว่านะ ปิ้งทั้งเปลือกดีกว่าทุกคนเดี๋ยวลูกเมื่อกี้ผมแบบกลับ เอาให้แม่นางกลับไปให้แม่นางมานะ กะว่ารอไฟมอดอีกนิดนึงจะปิ้งทั้งเปลือกเลยทุกคน เอ้า คนแม่นางมาแล้วทุกคนแม่นางมาแล้ว ตกใจหมดเลย แม่นาง แม่นางสวัสดีครับ แม่นางรู้ดีมา แม่นาง มาถึงนานหรือยังครับ เพิ่งมา แม่นางนั่งก่อนครับแม่นาง แม่นางมาอาบน้ำเหรอครับ อ๋อ ผมก็มาได้พักหนึ่งครับพอดีก็มาหาแม่นางนะครับที่นี่เลย อยากมา ดูว่าแม่นางเป็นไงบ้างแล้วก็ พ่อกับแม่แม่นางสบายดีไหมครับ แม่นางพอดีผมซื้อ ขนมมาให้แม่นางกินด้วยครับเป็นน้ำขนมนี่ครับแม่นาง แล้วก็เดี๋ยวผมมีข้าวโพด มาปิ้งย่างกินกับแม่นางครับ แม่นางรู้จักข้าวโพดไหม เคยกินไหมครับ แม่นางนั่งหนาวไหมแม่นางหนาวไหม ทุกคนผมเอาเสื้อให้กับแม่นางดีกว่า แม่นางผมมีของมาให้ครับ แม่นางเหมือนยังไม่ค่อยกล้า <laughs> มองผมเท่าไหร่นะ มันแกรู้สึกเขินๆอายๆหรือเปล่า แม่นางครับ นี่ครับ ผมมีนี่มาให้แม่นาง เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องให้แม่นางดีกว่าทุกคน ดีกว่าแล้วให้แกมือเดียวดูแกดูไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่ เดี๋ยวตั้งใจให้แกแบบสองมือดีกว่า แม่นางครับ อันนี้เป็น เสื้อกันหนาวไว้ใส่ตอนแม่นางถ้าแม่นางหนาวนะครับ แม่นาง แม่นางจะลองใส่ไหมครับ ไม่รู้ว่าสีเข้ากับแม่นางหรือเปล่านะ นี่เป็นผ้าพันคอแม่นาง อันนี้ใช่นี้นะครับนี่อันนี้พันคอนี้ อุ่นมันแบบช่วยลดอาการเดี๋ยวผมใส่ให้แม่นางนะ นี่ แม่นางอุ้ย คนดูแม่นางผมใส่แม่นางนะ นี่เป็นเสื้อกันหนาวแบบแม่นางแบบปิดร่างกายไม่ให้หนาวนะครับแม่นาง แม่นางจะมาอาบน้ำหรอหรือว่าอ๋อเชิญครับเชิญตามสบายครับ โอ้แม่นางก็ไปนั่งอาบน้ำนั่งถูเช็ด เรือนร่างของแม่นางก่อนเลยพี่ เช็ดถูร่างกายผมก็ให้แม่นางไปละเดี๋ยวแม่นาง เช็ดถูร่างกายเสร็จก็น่าจะสวมใส่ แล้วก็ผมมาปิ้งข้าวโพดรอทุกคนนะ พี่ครับ เดี๋ยวรอให้แม่นางทำธุระแม่นางเสร็จก่อน ผมค่อยถ่ายพี่ FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วอาจเป็นคลิปต่อไปแล้วก็จะมานั่งกินข้าวโพดกับแม่นางกันแล้วกินขนมด้วยทุกคน ได้เจอแม่นางทุกคนนะให้ของแม่นางนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป ผมมานั่งกินข้าวโพดกับแม่นางแล้วจะคุยกับแม่นางเรื่อง ชีวิตส่วนตัวแม่นางว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นี่ทำอะไรกินกัน มีอะไรแบบให้กินอย่างเงี้ย รอพี่ FC รอดูนะครับผม นางสวยมากพี่ผิวพรรณดีมากนะ